เสียบเอาในด่างโลดมันจะไง <laughs> ใกล้มืดใกล้ค่ำพี่น้องก็แห้งลังไหลมาพี่น้องเอ้ยบาทที่นี่
แย่งไฟแล้ว
เออเริ่มได้แย่งไฟแล้วเด้บาทที่นี่เริ่มได้แยงไฟแล้วนี่แยงไฟหาปลาแล้วนะเจ้านี้ เต็มถุงอยู่อยู่ในภูมิอยู่ในภูมิอยู่ในหญ้านี่ก็มีหลายเติบเลยพี่น้องพี่น้องเรามาหาปูหาปลาหลายเติบนะอยู่ในพุ่มนี่ นี่ เห็นไหมอันนี้ก็เต็มถุงแล้วนี่พี่น้องขาเต็มถุงแล้วนะมีแม่บ้านยกขึ้นไปก็หลายโอ้ยก็หลายสอบพุ่นนะเห็นเป้าหมายแล้วดินด้วยด้วยอยู่พุ่นปลาติดด่างแล้วส่วนใหญ่ก็สิเป็นปลาหางแดงๆนี่แหละพี่น้องคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาหางแดงๆนี่ มันอยู่ในหินเอาบ่ได้ก็ต้องล่อให้มันขึ้นมาแล้วก็แล่นต่ำด่างเอาเนาะ นี่คุณพ่อเราไม่ไปไหนได้ข้านงมๆเศร้าๆอยู่นี่แหละว่างด่างไว้ก็ค่อยข้านไป ข้านไปปลดน้ำด่างเพราะว่ามันจะติดตามหลังอยู่ตลอดเวลาเลย ป่ามันอยู่น้ำซอกหินนี่แหละพี่น้องก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เด้อพอดีเขาซุ่มไปเบิ่งไกลๆบ่ได้ถ้าเขาไปใกล้แน่ป่ามันก็ตื่นกระลบเข้าไปในหินคือเก่านะพี่น้องก็สิบ่เห็น นี่ล่ะการเอาปลาของเพิ่นก็จะเป็นเขาเจ้าเอิ้นอีหยังฉมวกบอกลุงชาติ เขาเจ้าก็เอาฉมวกเนาะของไผของมันแล้วก็จะเป็นด่างเด้อส่วนใหญ่แต่ว่าคนที่ได้ปลานี่สังเกตดูอุปกรณ์ก็คือจะเป็นด่างแหเป็นอวนเป็นด่างเป็นม่องนี่แหละพี่น้องคะจักเส้นบุพ่อพ่อด่างเจ้าจักเส้นพ่อ ด่างด่างหาเส้นพี่น้องค่ะแล้วคัดเอาเลยเอาหาเส้นหน่อยๆเอาเมียบ่ได้แม่บ้านจะหายเพราะว่าจะได้เป็นคนครัวอีกคือเก่า <laughs> ส่วนใหญ่ด่างห้าเซนพี่น้องมันยังติดป่าที่นี่แต่ว่าป่ามันก็ได้แต่ตัวใหญ่ๆนี่เต็มถุงขึ้นมาอีกแล้วเด้อนี่เจ้านี่ด้านหลังพูนก็มีเด้อพี่น้องว่าแม่นว่าตาจุ่มนี่เด้ยาวไปหมดน้ำโขดน้ำซอกหินผุนเห็นบ่พี่น้องเฮาลังไหลเข้ามาหาปูหาปลาเมื่ออยู่เมื่อกินปีละเทื่อค่ะพี่น้องคะสปินเวย์เพิ่งสิปิดน้ำก็กาพี่น้องก็สิเห็นอันสถานการณ์เขาเจ้าเอิ้นอีหยังพี่น้องก็จะเห็นบรรยากาศการหาปลาแบบนี้น่ะปีละเทื่อของสปินเวย์เขื่อนลำปาวที่เพิ่นปิดน้ำเด้อพี่น้องเด้อในพุ่มหญ้านี่หลายแห้งพี่น้องก็หลายปลาก็หลายแต่จะเป็นปลาขาวเด้อพี่น้องเด้อปลาขาวหางแดงเป็นปลาตะเพียนเป็นส่วนใหญ่เนาะส่วนเป็นพวกปลากดอะไรมันก็จะอยู่ฝั่งนู้นแหละมันก็บ่ค่อยมีค่ะพี่น้องคะปีนี้มันจะเป็นปลาขาวซะส่วนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ